กระทง
จับเป็นเบิดหมดเฮ้ย
หมดแล้วละ
โอ้ยหมดแล้วนะไม่จงเลย
ไม่เอาไว้แล้ว
เดี๋ยวจงจับเป็นเบิด
ตอนนี้หลงในห้องจงๆเด้
ไม่ได้หนูเข้าห้องเด้อคันนี้แม่นอัน
จับหม้อมาเฮ้ยตรงมือตรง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 
โอ้ยพี่พ่อจับน้ำเต็มที่ทุกเรื่องอ่ะเจอนี่ไป
จงจงตรงตรง
เข้าห้องทางครัวจงจงเขาว่า
บอกเขาไปเบิ่งจังหวัดจงเทะ
นั่นแหละ
อ๋อย่าย่ามันเบิด
เขาแบกเนี่ยเขาจงหนูเข้าห้อง ทางเขามีห้องเนาะผู้เฒ่าไอ้เพื่อแกอย่าเอาข้าวหวานด้วยเอาเอฟไหนไปล้างก่อน
ทับกันโหลด
โอ้ยเจ็บเจ็บมานั่งเลย
โอ้ย หมดสวายอีนี่บ้านคนตกกระหมาบ้านแรกกระหมา
อะไรคนเดียวตักน้ำตาลบ่ต้มเคืองนะ
เอามาเจอ
เจ้าของน้ำตาลจับบ่
มะนาวข้อง โอ้มะนาวข้อง
ผ้ามาแตะเขาเฉียวไว้ไทยได้
น้ำปลาข้องปลาโกนหน่อยเหมือนเด็กนะ
พูดเด็กมองไปพูดพูดเด็ก
เบิ่งอยู่
แต่ละตัวมันจะหมาแค่นั้น
อืม
ได้หลายคนได้หลาย
โอ้ลำเนาะ
โอ้พวกต่ำหวานนี่เผื่อเอามาเจียวหน่อยก็ต่ำมาเจียวใหญ่น่ะ
นี่ไม่ขาตัวไม่ขาตำหงว่าเนี่ย
จังหวะนี้ไม่ค่าเห็นยกไม่ค่าเลย
อืม
ค่าเนาะไม่ค่าเนาะ
มันจะไปโทษกันอยู่แต่มาห้องเทพ
มา เออจังหวะไม่ค่าน้องจะมามาสุดร้อนไปหน่อย
อ่า
ห้องเทพแท
โอ้ย
้
ปลากำหด
โอ้ขับไว้สุดทาง
อ่ะเป็นขึ้นอ่านี่
เดี๋ยวบรุษนะเฮ้ยแก้ว
เจ้าแล้วปลาเจอนั่นนะ
อาเจ
ข้าว
เป็นฉันได้ด้วยมาจะวิ
ฮะ
ไปหามาโซ่เขาเพิ่น อุ้ยนี่ได้สองอันบ่มันขาดเนาะ
ถึงได้เป็นได้ตักแต่ตำมาแต่งเด้อ
ป่า
ข้าวต้ม
มีได้อึดแนวกินลุงร่องเอ้ยหลายแท้ๆ
สุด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 อีนายสุด
แม่สีแดงเอ้ยมาเด้อแม่แดงเลย
ผลไม้ก็บะหมี่สุก
อืม
สุดกันเด้อ
มาองุ่น
มาสุดสุดสุด
มาส้มเขียวหวาน
โอ้ไม่แปลง
โอ้
สุดตำแตงก่อน
สูตรจับแตงมาคน
ตำแตงตำแตงตำแตงอ่าอึ๊บนี่
นี่ สูตรเอาไปอีไหน
แซ่บแซ่บแซ่บ
สูตรกับพอสูตรแล้วพอได้ห้ามยัง
สูตรทั้งหลดอีไหนแซ่บแซ่บ
เอาแก้วจะหมดเยอะบ้าง
ไป
อืม
อย่าย่านมัน
ปิ้งปลาปิ้งไก่
เรือเรือกระเตเฮาโกโลด
ปิ้งไก่ปิ้งปลาปิ้งส้ม
อืม
โอ้ยกินกาได้บ่เฮ้ย
โอ
วิ่ง้กาอีกแล้ว
ข้าวต้ม
ปลาปิ้งปลา
ปิ้งฝานี่มันกา
ข้าวต้มใส่ถ้วยกะไก่
เธอพูดเรื่องไปถ่ายอยู่หนามหันหัวนี่
ข้าวต้มใส่ถ้วยกะไก่ปึ๊ดเลยเนาะอ้อเก่งเก่งเก่ง
อืมของมันไอ้คุยแสบแล้ว
ข้าก็มัดตัวนี้
อ่า
นำตัวนี้
กินเขาได้เฮอได้แหง
ไอ้บอเส้นตัวนี้
เฮ้ยอยู่หม้อห้องมันพี่
อิ่มเลยเนี่ย
เอามื้อนี้
ไม่เอา
ยังมากกันอย่างเดียว
มื้อนี้ไปไสมื้อนี้เพน
เลยนี่มาจะพูดโชว์ไปพูด
เอ้ยเอ้ยอยู่นี่
ไปให้ขี้ปุ่น
โอ้โอ้หายไปขี้ฝุ่น
เพิ่นนั่นว่าคันได้ป่าเพิ่นจะลงมาที่บอกนะ
อ๋อ
ให้ผู้เฒ่านี่ไปให้ขี้พุ่นแล้วไปกินข้าวพุ่น
อ๋ออ๋อ
ไม่แปลงอยากออกตัวบางคนบ่อยู่เฮือนเขาหนีเบ่ล่ะ
อ่า
อ๋อดอก
นั่นไปเฮาจาม
โอ้
ขันเพิงเขา
คนให้
นี่
มีแล้วมันไม่ได้อันนั้นนะแล้ว
หืม
เขาแก่เพิง
ผู้เฒ่า
ไปดีเพิงโง่
ผู้เฒ่ามีเวียกที่สนามมื้อนี้ผู้เฒ่ามีงานทำที่มื้อนี้
ไปดีประคานโง่
ไม่อยากทำแล้ว
ไอออนมันก็แก้เพิงฝุ่นมาเตอร์ฝุ่นขึ้นมามามาเตอร์ที
เอา
อืม
ปีปีนั้นแบบอันเพราะว่าจูนทั้งเขาป้าแปงบ่เพิงปีนี้มาจูนทั้งเขา
อืม เพิ่นเพิ่นเอ็ดทำความสะอาด มันละไม่กองเผืองมันลามไป
มันปิวเชอเต้นให้
อืม มันก็ฉันนั่นอยู่ยังบ่คันยังใครอยู่ฟุตบอลเต็มอยังหันไม่ได้ได้กินหอดข้าวเพิงห้าร้อยก้อน
อืม
ว้ายจักกะทีเพิงเมื่อไรเพิ่นว่าที่อยู่หน้าโลกคนตัว
เอามาเพิ่มไปขึ้นอัด
แม่
ฮะ
เพิงอัดแล้วว่ามันแน่มันไม่ถึงไม่ไหวแท้
มันก็คือขึ้นแบบ
มาจะไม่ไปแต่ตีนพี่เพิ่นเบ้าถ้าผังนางงัดเบ้าคุณเพิ่นเบ้าอยู่บนเสบา
ขันนั้นคือว่าไอ้ใจอย่างคือเล่นน้ำน้ำตักเนาะ
อืม
เถิงก้อนอยู่อ่ะงัดอ้องัดอ้อห้าม
อืม
คำเพิงนั้นมันว่ามันจังหวะ
อืม มันที่ไม่ได้หลายคนนะเฮ้ย
อ้าวสุดแล้วเดี๋ยว
ว้าว
นาดงนาดง
เตี๋ยวพอมาเตี๋ยวเคี้ยว
นั่น
อ้าว
เตี๋ยวดิบ
พ่อมาเตี๋ยวแล้วบ้าน
ตำแตง
โอ้ยอีคุยจะเสียงเอาในคุยเฮ้ยโทมูนะมันเจ็บตีน
อืม
เอาในมกไง หมกเพื่อจะเอามาให้กู
โอเค
พูดเหมือนเราหมกเห็นกูไม่ได้เบ้าเด้อ เอาหมกเอาไปคำแกงอันนี้นี่เขาเอานี่สิ เอามันอยู่หันตะเกาไม่ได้เอานี้ เอาแต่ตัวนี้ตูนมาให้หมูเอาหมูนี่
อีนายอีนายหาเรื่องให้หมู่ได้บัดนี้
มาเริ่มก็
โอ้อุตส่าห์ตั้งไว้เฮ้อเฮ้ออยู่
โอ้ย เออ
หมกเห็นกับเห็นหมกเหมือนกันนะ
เอ อ
มันหมกเข็นเอามาเฮ้อ
อ่า
เอาเฮ้อตัวผู้เคยผู้เคยผู้ฮอ
หัก ผู้อยู่โมเพนเด็
มักหักแข่งกัน
อ่าหักหักแพงแบ่งปันกันยังวะ
หักแข่งกันกับปันกันกิน
หักแพงแบ่งปันกันยังวะเด้
ก็มีเฮ้อเพราะว่าเอาเฮาเตอร์เตอร์ห่างแท้
ว้ายนี่ตัว
อ่า
นี่เอามาเคอโมเอาเฮาจะผูดเตอร์ห่างเพราะว่า
ตูนก็เอาแต่พูด พูดเตอร์ผางอุ้ย
เฮ็ดเลย
เหลือคือบ่กินแล้วสมน่ะไข่น่ะโอ้
ส้มโหบ่ได้ส้มโม
สักแล้ว
ส้มโหส้มโห
หมูหมู
โอ้
โง่กะ
หมูนี่หมูเปล่า
จัก
แน่
โอ้ย
สมสมงัวสมงัวสมงัว
เบิ่งก่อน
มันอีไหล หมูนะ
หมู
หมูแล้วไง
บอก
อ่าเอาหมูกับหมูซะ
หมูแล้วเฮ้ย
อืม
หมูมัดมือ
ขั้นโมมันแดง
โอ้เออเออเออแม่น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 เออเข้าใจแล้ว
หมูแดงกว่านี้
งัวงัวมันสิเป็นแดงๆอันน้อยๆดอก
มันจะแดงกว่านี้
อืมเออ
อืมอืมหมู
เออตัวตัวนี้มันสิมีหนังนำเนาะ
เออหมูอยู่ในนั้น
มันหมูมันขั้นเองอะ
มันสิมีหนังนำ อืม
แล้วก็คือหา
แม่นละสมงัวมันแปะๆน้อยๆแดงๆ
เป็นเล่นมาเป็นไม่มาเล่นตับกับคน
กินอันทอดซีนโมว่าขนาดทำยี่บ่มันนางคัดหาน่ะ
มันนักเล่นตับละ มามามา
เพราะซีนแห้งอยู่นี่นะซีนรอดแห้งอยู่นี่นะ
ฮะเอาแห้งเลยเหรอ
โอ้เพิ่นขัดขาเพิ่นกินสิหลอด
ซีนรอดโหมันนั่นแหละ
อ่า
ซีนโหมันความยี่อยู่
โอ้
เมื่อแหลงขั้นมัน
เจ็บท้อง
เต้นนอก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 ขึ้นมาไม่ได้เจ็บท้องเจ็บเพราะเฮานะ
เอ้ยเศร้าๆๆๆแล้วแล้วแต่มันสิขึ้นดอกอาตมาก็อาตมาก็ปึ๊บๆๆอยู่ว่านนี่แถวขาข้างซ้ายนี่
ทำจุนผู้กินดิจุนก็ไม่กินจังหวะบอก
เออ
เอา
มื้อก่อนน่ะเห็นตั้งแต่ตะวงตะวงจมมามาถือเจ้าของนำคำว่านเอ้ามันขึ้นปั๊บๆแนวนี้วะ
เอ็ดแล้วแม่คือกินเนอร์นี่เป็นโหลด
แล้วแต่มันจะเป็นแล้ว
อ่า มันจะขึ้นมันก็ขึ้นโลดปั๊บๆๆขึ้นมาคราวเดียวย่างเอียงนะ <laughs> โอ้ย
เราคือไปชี้เออฮะ
มันเป็นแนวนี้วะ
นะชี้อันนี้คือ
มันฮ้อน
ตอนนั้น
อืมมันยังฮ้อนตอนนะ
แต่ว่ามันขึ้นบ่โดนดอกหว่าคราวเดียวก็เซา
อย่างน้อยมือนะก็จำนี่
มันต้องมันต้องเป็นของหวานเย็นๆอย่างที่มันนี่คือ
นี่มันเป็นยูห่าวตรงอันนี้ เป็นยูที่ดิน
เอาใส่ตู้เย็นไม่เป็นดินๆสิ
มันก็ต้องมาเมื่อบัดนั้นอย่างฮ้อนบูบูนั่นนะ.